อันข้าพเจ้า พระอานนท์ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณ ป่าอิสิปตนมรคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ในกาลครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มา แล้วทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปร่างกายนี้ เป็นอนัตตา หากรูปนี้เป็นอนัตตา ตัวตนของของตนแล้วไซ รูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เสื่อมโทรม อันหนึ่งเราพึงได้รูปร่างกายดังใจหวัง ว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่ารูปเป็นอนัตตา รูปนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เสื่อมโทรม อันหนึ่ง เราย่อมไม่ได้รูปร่างกาย ตามใจหวัง ว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย เวทนา ความรู้สึกอารมณ์ เป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย หากเวทนานี้ เป็นอนัตตาแล้วไส เวทนานี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เลือนหาย อันหนึ่ง เราพึงได้เวทนา ความรู้สึก ดังใจหวัง ว่า เวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เวทนาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่า เวทนาเป็นอนัตตา เวทนานี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เลือนหาย อันหนึ่ง เราย่อมไม่ได้เวทนา ความรู้สึก ตามใจหวังว่าเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เวทนาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สัญญา ความจำได้หมายรู้ เป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย หากสัญญานี้เป็นอนัตตาแล้วไส สัญญานี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลืมเลือน อันหนึ่ง เราพึงได้สัญญา จำได้หมายรู้ ดังใจหวัง ว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่า สัญญาเป็นอนัตตา สัญญานี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลืมเลือน อันหนึ่ง เราย่อมไม่ได้สัญญา จำได้รู้หมาย ตามใจหวังว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สังขาร การปรุงแต่ง เป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย หากสังขารนี้เป็นอนัตตาแล้วไซ สังขารนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อันหนึ่ง เราพึงได้สังขาร การปรุงแต่ง ดังใจหวัง ว่าสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สังขารของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่า สังขารเป็นอนัตตา สังขารนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อันหนึ่ง เราย่อมไม่ได้สังขาร การปรุงแต่ง ตามใจหวังว่าสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สังขารของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย วิญญาณ การรับรู้ เป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย หากวิญญาณนี้เป็นอนัตตาแล้วไซ วิญญาณนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อันหนึ่ง เราพึงได้วิญญาณ การรับรู้ ดังใจหวัง ว่าวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ว่า วิญญาณเป็นอนัตตา วิญญาณนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อันหนึ่ง เราย่อมไม่ได้วิญญาณ การรับรู้ ตามใจหวังว่าวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน รูปทั้งหลาย เที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง ทนได้ยาก จัดว่าเป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เสื่อมไปเป็นธรรมดา ควรแล้ว หรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า รูปนี้ ร่างกายนี้เป็นเรา นี้เป็นของ ของเรา ตัวเราเป็นอย่างนั้น ตัวเราเป็นอย่างนี้ ไม่ควรเห็นเป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอย่อมสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เวทนาเที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า ร้อนเพราะความเกิด ความแก่ และความตาย เพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน ลิ้นเป็นของร้อน รสทั้งหลายเป็นของร้อน การเสวยอารมณ์ทางลิ้น เป็นของร้อน การสัมผัสทางลิ้น เป็นของร้อน เวทนา ความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยการสัมผัสทางลิ้นเป็นปัจจัย เป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้น ก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟราคะ เพราะไฟโทสะ เพราะไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด ความแก่ และความตาย เพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน กายเป็นของร้อน สิ่งที่ถูกต้องกายเป็นของร้อน การเสวยอารมณ์ทางกายเป็นของร้อน การสัมผัสทางกายเป็นของร้อน เวทนา ความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยการสัมผัสทางกายเป็นปัจจัย เป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้น ก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟราคะ เพราะไฟโทสะ เพราะไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด ความแก่ และความตาย เพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน ใจเป็นของร้อน อารมณ์ที่เกิดกับใจ เป็นของร้อน การเสวยอารมณ์ทางใจเป็นของร้อน การสัมผัสทางใจเป็นของร้อน เวทนา ความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยการสัมผัสทางใจเป็นปัจจัย เป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม แม้อันนั้น ก็เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟราคะ เพราะไฟโทสะ เพราะไฟโมหะ ร้อนเพราะความเกิด ความแก่ และความตาย เพราะความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่า เหล่านี้เป็นของร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้สดับฟังแล้ว ย่อมเห็นอยู่อย่างนี้ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง ทนได้ยาก เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไป เสื่อมไปเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่าเวทนานี้เป็นเรา เราคือเวทนาอย่างนั้นอย่างนี้ หรือเวทนานี้เป็นตัวตนเรา เป็นของของเรา ไม่ควรเห็นเป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สัญญาเที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปธรรมดา ควรแล้ว หรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า ความจำนี้ เป็นเรา เราคือความจำ อย่างนั้นอย่างนี้ หรือความจำนี้ เป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นเป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สังขารการปรุงแต่ง เที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไป เสื่อมไปเป็นธรรมดา ควรแล้ว หรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า ความคิดนั้นเป็นเรา เราคือความคิดนั้น ความคิดที่ดี ที่ชั่ว นั้น เป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นเป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน วิญญาณเที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เปลี่ยน ไปเป็นธรรมดา ควรแล้ว หรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเป็นเรา เราคือความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ และความรู้เหล่านี้เป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นเป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า เพราะเหตุนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม ไกลก็ตาม ใกล้ก็ตามรูปทั้งหมด ก็เป็นสักว่า รูปล้วนแต่ไม่เที่ยง รูปไม่เป็นของเรา เราไม่ใช่รูปกายนี้ เธอทั้งหลาย พึง เห็นรูปนี้ ด้วยปัญญาอันชอบตามความจริงอย่างนั้นเถิด เวทนา คือความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม ไกลก็ตาม ใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมด ก็เป็นสักว่าเวทนา ล้วนแต่ไม่เที่ยงความรู้สึกนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ความรู้สึกนี้ เธอทั้งหลาย พึงเห็นเวทนานี้ ด้วยปัญญาอันชอบตามความจริงอย่างนั้นเถิด สัญญา ความจำได้ ระลึกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม จำได้ในที่ใกล้ก็ตาม ในที่ไกลก็ตาม สัญญาทั้งหมด ก็เป็นสักว่าสัญญาล้วนไม่เที่ยง ความจำนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ความจำนี้ เธอทั้งหลาย พึงเห็นสัญญานี้ ด้วยปัญญาอันชอบตามความจริงอย่างนั้นเถิด สังขาร ความคิดปรุงแต่ง อย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม ไกลก็ตาม ใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหมด ก็เป็นสักว่าสังขาร ล้วนไม่เที่ยง ความคิดนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ความคิดนี้ เธอทั้งหลาย พึงเห็นสังขารนี้ ด้วยปัญญาอันชอบตามความจริงอย่างนั้นเถิด การรับรู้ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม ไกลก็ตาม ใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมด ล้วนไม่เที่ยง ความรู้สึกไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ความรู้สึกเหล่านี้ เธอทั้งหลาย พึงเห็นวิญญาณ ด้วยปัญญาอันชอบตามความจริงอย่างนั้นเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้ได้สดับฟัง และพิจารณาตามรู้ และเห็นอยู่ อย่างนี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในรูป ร่างกายทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา ความรู้สึกต่างๆ ย่อมเบื่อหน่ายในสัญญา ความจำต่างๆ ย่อมเบื่อหน่ายในสังขาร การปรุงแต่งต่างๆ ย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ การรับรู้ต่างๆ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะ สิ้นกำหนัด จิตหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า จิตหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว หมดสิ้นความเกิดแล้ว พรหมจรรย์อันบริสุทธิ์หมดจด อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ได้กระทำสำเร็จแล้ว กิจอื่น เพื่อความเป็นผู้หมดจดจากกิเลส ไม่มีอีกแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส อนัตตลัขณสูตร จบลง ภิกษุปัญจวัคคีย์ ต่างก็มีใจยินดี ชื่นชม ในพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ในขณะเมื่อ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังตรัสเทศนาพระภาสิทธินี้อยู่ จิตของพระภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้น ก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง เพราะไม่ยึดมั่น ถือมั่น ละปล่อยวางอุปาทาน ในขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แล อนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณะอันใด อันสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ได้โดยยาก พระพุทธเจ้า ได้ทรงประกาศ อนัตตลักขณะนั้น อันเป็นธรรม อันปลดเปลื้อง อัตวาทุปาทาน และอันตสัญญา แก่เหล่าพระโยคี คือ ปัญจวัคคีย์ผู้มีสัจจะอันเห็นแล้ว เพื่อให้เจริญญาณอันอุดม เพื่อตรัสรู้ธรรมอันยิ่ง จิตของพระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น ผู้มีธรรมอันได้เห็นแล้ว ใคร่ครวญแล้วด้วยญาณ พ้นแล้วจากอาสวะทั้งปวง โดยไม่เหลือด้วยพระสูตรอันใด